โอ้สวัสดียามเช้าครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมบนช่องทาง YouTube ช่องกอล์ฟลูกชาวนา ก็วันนี้ครับ ตามหัวข้อนะครับวันนี้ ใส่ปุ๋ยยังไง ให้กิน ให้มาให้กินปุ๋ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มันกินปุ๋ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคนิคและวิธีการใส่ ฉบับของผมเองนะครับของกอล์ฟลูกชาวนา ก็ มีเทคนิคอะไร อันนี้ก็เป็นมันสี่เดือนนะครับนี่ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับสี่เดือน กำลังดินแตกเลยครับ ก็มาว่ากันด้วยเอาสูตรปุ๋ยกันครับสูตรปุ๋ย มันสี่เดือนของกอล์ฟลูกชาวนาก็ใช้ สิบห้าห้าสามห้าครับ สิบห้าห้าสามห้าเนาะตัวนี้ก็จะปุ๋ยตัวนี้ก็บวก ธาตุรองมาให้แล้วนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมมาให้ครับ ก็ เทคนิค ก็คือ มันนะครับต้องพูดเริ่มแรกก็ต้องพูดถึงก่อนครับว่ามันเราเนี่ยมันใช้ รากหากินใช่ไหมครับ รากในการมาดูดปุ๋ยใช่ไหมครับ ก็ ดู ทางในครับ เมื่อมันนี่ใช้รากกินปุ๋ยใช่ไหมครับ รากนี่ทีนี้ เมื่อรากยังไม่มานะครับ รากยังไม่มาผมก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ประมาณปุ๋ยครั้งแรกของผมนี่ใส่สองเดือนกว่านะครับ ผมใส่แค่ ไร่หนึ่งแค่ สิบกิโลถึงสิบห้าโลเองครับ ก็คือเมื่อมันมันโตได้สักพักนะครับมันจะ เวลามันโดนความชื้นหรือโดนฝนนะครับ มันมันจะมีรากฝอยขึ้นมา ใช่ไหมครับรากฝอยเดี๋ยวเราเข้าไปในออฟฟิศเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เนี่ย มันมันจะมีรากฝอยนะครับ เข้าไปในห้องทำงานนะครับ โอเค มันก็จะมีรากฝอยหากินนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้ผลไปแล้วนะครับ เมื่อมีรากฝอยขึ้นมา เขาพร้อมจะดูดกินปุ๋ยแล้วครับ รากฝอยมันจะเป็นรากฝอยน้อยๆครับเต็มแล้วครับขึ้นมาเห็นราก ออกมาอย่างนี้เลยครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ หวานปุ๊บกินปั๊บนะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่ อันนี้หวานเลยนะครับนี่ นี่ครับรากฝอย ก็คือนี่ถ้าเราไปเห็นแปลงนี่เรารากมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลังฝนตกอะถ้ารากมันขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้ทำการหว่านปุ๋ยได้เลยครับ ผมหว่านแค่สิบถึงสิบห้ากิโลต่อไร่เองนะครับ ก็นี่ก็มัน ลงหัวหมดเรียบร้อยนะครับ นี่ดกครับ ก็นี่บานครับนี่ผมบานไปแล้วนะครับ เห็นปุ๋ยไหมเนี่ย เม็ดปุ๋ยครับ นี่ไร่ครึ่งบานไม่ถึง ประมาณสิบห้าโลครับ ไร่ครึ่งนี่ หวานอย่างนี้เขาได้กินหมดแน่นอนครับ ผมว่าไม่เกิน ไม่พอแวบนะครับนี่ไม่พอแวบเดี๋ยวละลายหมดนะครับปุ๋ย ที่หลักไฟครับ ขึ้นมาเต็มนะครับบานยังไงก็ได้กินครับนี่กลางรองก็ บานไปเลยครับ แต่จะบานยากนิดนึงครับเปียกครับ คาดว่าบ่ายวันนี้ก็ฝนอาจจะมาอีกครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับผมทดลอง ใส่เยอะมาแล้วนะครับ คือปกตินี่ผม หว่านประมาณนี้นะครับสิบห้าโล สิบโลถึงสิบห้าโลต่อหนึ่งไร่นะครับ ต่อครั้งแล้วผมจะหว่านประมาณหลังสองเดือน อันนี้ที่ทำมาแต่ก่อนไร่ละหกตันไม่ขาดนะครับ หกตันนี่ได้แน่นอนครับไร่ละหกตัน แล้วทีนี้ผมมาลองเปลี่ยนทฤษฎีใหม่ครับ ลองใส่ปุ๋ยเยอะ ปรากฏว่าก็ ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ใส่ปุ๋ยเยอะก็เหมือนเดิมครับถ้า มันไม่ได้ขึ้นมากิน แต่ถ้าชัวร์นะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่นะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ได้ใส่ปุ๋ยแน่นอนครับ แต่ว่ารอให้รากให้มันเขา อยากกินปุ๋ยครับนี่นี่เขาอยากกินแล้วครับนี่ รากฝอยนี่ขึ้นมาแล้วครับเต็มรองนะครับนี่ นี่ ดูครับนี่เต็มแล้วครับนี่ยังไงก็ได้กินครับ อย่าไปหว่านรอฝนครับไม่จำเป็น มันแห้งๆนะครับดินมันแห้งๆเราไปหว่านรอ ชื้นนิดหนึ่งบางทีก็มันก็ไม่ได้กินอยู่แล้วครับมันไม่พอมันไม่พอที่จะละลายนะครับ ชื้นนิดเดียวนะครับ มันไม่พอที่จะละลายแน่นอนนะครับดิน มันต้องแบบอย่างนี้ครับอดใจรอนิดหนึ่ง ถ้าเราอดใจรอไม่ได้เราไปหว่านมันก็เหมือนการสูญเสียปุ๋ยนะครับ ก็ใช้มารับเราเราเราหว่านไปเยอะจริงแต่ว่า มันก็สูญเสียไปหลายครับมันอาจจะได้กินแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับจากปุ๋ยที่เราหว่าน แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้กินเลยนะครับหว่านปุ๋ยทำไมไม่งามเพราะว่ามันไม่มีความชื้นมันมันรากมันยังไม่ขึ้นมากินปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้รากเขาขึ้นมากินแล้วครับมันเขาอยากได้ปุ๋ยแล้ว เขากินแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ลองก็ เม็ดสามสิบนะครับนี่ มันสี่เดือน ก็เดินเข้าลองสบายๆแล้วครับ ก็ยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เมื่อวานก็ไปทำตัวยกมันครับทำอยู่หกวันครับเพิ่งเสร็จแล้วครับ ก็ความสมบูรณ์นี่ก็โอเคนะครับนี่ รองพื้นด้วยขี้ไก่นะครับ ปีนี้คาดว่าก็ ไร่ละหกถึงแปดตันนะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้เทคนิคเทคนิคหว่านปุ๋ยแบบนี้คือได้กินแน่นอนครับนี่ครับอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ ก็คือรอให้รากเขา พร้อมกินก่อนครับให้มันเขาพร้อมกินปุ๋ยก่อนครับ หนึ่งเดือนนี่คิดว่าไม่ได้กินนะครับ หนึ่งเดือน เมื่อเราเปลืองปุ๋ยไปครั้งแรกแล้วครับ ฉีดทางใบดีกว่าครับประมาณก็ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี่ แนะนำให้ฉีดทางใบดีกว่าครับ แล้วก็หลังจากสองเดือนถ้าได้ฝนได้อะไรเรา มันเข้าลงหัวแล้วเดี๋ยวครับพร้อม พร้อมกินปุ๋ยแล้วค่อยมาหว่านนะครับ นี่ก็ใบหลวงนิดนึงครับ นี่ก็ยุดยอดไปรอบหนึ่งนะครับนี่ เกษตรศาสตร์ผมก็ทดลองยุดยอดไปรอบหนึ่งครับ ช่วงแรกๆก็ฉีดน้ำมันขี้หมูนะครับนี่ บวกถาดรองถาดเสริมนะครับทั่วไปที่หาได้ตามท้องตลาด ก็ตัวนี้ก็ลองประมาณเมตรคูณเมตรสามสิบนะครับระยะห่างต้น จากต้นหนึ่งมาต้นหนึ่ง จากต้นนี้มาต้นนี้ เมตรสามสิบนะครับ อันนี้คือ อ่าก็ดูครับสังเกตรากจะขึ้นตลอดนะครับนี่ ดินตัวนี้ดินแตกมากเลยครับนี่ขนาดชื้นๆนะครับนี่ เราอดเปรี้ยวดีกว่าครับเราไม่คุยครับปกติผมจะชอบคุยครับ ก็หว่านไปนี่เต็มร่องปุ๋ยอยู่เต็มร่องบาง หว่านไปได้กินแน่นอนครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็คงจะได้สาระอยู่นะครับ ก็คือ หว่านปุ๋ยนี่ รอให้รากเขาขึ้นมาก่อนนะครับถ้าอยากให้มันได้ผลสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้กินปุ๋ยที่เรา เม็ด ได้กินปุ๋ยเม็ดที่เราหว่านก็คือ เหมือนฉีดเข้าเส้นเลือดเลยครับนี่หว่านปุ๊บกินปั๊บนี่พอแตะละมันแตะรากอาหาร พอมันขึ้นมาหากินแล้ว ก็คือใช้การสังเกตนะครับ ใช้การสังเกตของเราเองนี่แหละไม่ต้องตามใครละ ถ้ารากขึ้นมาเมื่อไรก็พร้อมตอนนั้นแหละครับค่อยหว่าน ระหว่างนั้นก็หาทางใบฉีดรอไปก่อนครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็กอล์ฟลูกชนะก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยเดินออก ตัวนี้ก็ แจ่มเลยนะครับ ตัวนี้มาใส่ปุ๋ยเหมาะพอดีเลยฝนตกให้ ดูดินกกนี่ครับ ได้อยู่ กกนี่ต้องให้ได้แปดโลอะ